การเกิดลาวาหรือภูเขาลาวาเกิดจาก
การชนกันของแผ่นธรณีทำให้อีกแผ่นหนึ่งจมตัวลงสู่ฐานธรณีภาค จึงเกิดการเสียดสีแล้วเกิดเป็นความร้อน ทำให้มีแมกมา ไอน้ำ และแก๊สสะสมอยู่ ซึ่งก่อให้เกิดความดัน ความร้อนสูง เมื่อถึงจุดหนึ่งก็จะระเบิดออกมาทางปล่องภูเขาไฟ
หนึ่งสองสาม
กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติชัยสอนชายาครับ อยู่ชั้นอนุบาล สามจุดสาม ครับโรงเรียนพิมโพราชตั้งโนกิจสิบสองครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์จบศรีอยู่ชั้นอนุบาล สามจุดสาม โรงเรียนพิมโพราชตั้งตรงสิบสองครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชุติมันชมพูนุชครับอยู่ชั้นอนุบาล สามจุดสาม ครับ อยู่โรงเรียนพิมพลราชตั้งตรงสิบสอง วันนี้พวกเราสามคน จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับลาวา การเกิดลาวา เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
คุณคุณกับเซนรู้ไหมว่าอะไรกับอะไรผสมกันจะเป็นลาวา
ส่วนเราคิดว่าน่าจะเป็นเบกกิ้งโซดากับโซดาแน่ๆเลย ส่วนเราคิดว่าน่าจะเป็น ผงซักฟอกกับโซดาแน่ๆเลย
ส่วนฉันคิดว่าน่าจะเป็นเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู งั้นเรามาลองพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆ
เทเทโซดาลงไปในแก้ว หลังจากนั้นก็ใส่ ผงเบกกิ้งโซดา
ลงไปในแก้วสามช้อน
หนึ่ง
สอง สาม เพื่อนๆสังเกตดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นแค่ฟองมันยังไม่เกิดเป็นลาวา
งั้น งั้นเรามาทำต่อไปกันเลยเพื่อนๆ
หลังจากนั้นก็ใส่ โซดาลงไปในแก้ว
แล้วก็ใส่ผงซักฟอกลงไปในแก้วสามช้อน
หนึ่ง สอง
สอ ง สาม เพื่อนๆสังเกตดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นแค่ฟองมันยังไม่เกิดเป็นลาวา
งั้นเรามาลองแก้วสุดท้ายกันเลย
ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในแก้ว
แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปในแก้วสามช้อน ว้าว มันกลายเป็นลาวาแล้ว สรุปว่า เรา สรุปว่าเบกกิ้งโซดากับ น้ำส้มสายชูผสมกันกลายเป็นลาวา ก่อนเราจะทำการทดลองภูเขาไฟลาวา เรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนครับเพื่อนๆ นี่คือหลอดหยดครับ นี่คือช้อนตวงครับ นี่คือภูเขาไฟจำลองครับ
นี่คือสีผสมอาหารครับ นี่คือน้ำยาล้างจานครับ นี่คือน้ำส้มสายชูครับ นี่คือเบกกิ้งโซดาครับ
แล้วเรามาเริ่มทำกันเลยเพื่อนๆ
Are you ready? Yes, we are. เริ่มจาก ใส่เบกกิ้งโซดา
ลงไปในภูเขาไฟจำลอง ห้าช้อน หนึ่ง
Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock.
สอ ง
Five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
สาม
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six.
สี
Hickory
่
tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory
ห้า
tick tock. Hickory dickory dock.
ต่อไปผมจะใส่น้ำยาล้างจานลงไปในในภูเขาไฟจำลองห้าหยดนะครับ
The clock struck
หนึ่ง สอง
Hickory tick
สาม สี่ ห้า
Hickory dickory dock,
ต่อไปผมจะใส่ สิ่งผสมอาหารลงไปห้าหยดนะครับ
Hickory dickory dock, tick tock,
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
Hickory dock, the dog barked at the clock.
ต่อไปผมจะใส่น้ำส้มสายชูลงไป เพื่อนๆคอยสังเกตดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เทให้หมดแก้วเลย ว้าว
ว้า
มันกลายเป็นภูเขาไฟแล้ว
เอิร์ธดูสิว่า มันเกิดอะไรขึ้น
มันระเบิดออกมาด้วยอ่ะ ยิ่งเธอยิ่งเทมันก็ยิ่งระเบิดแล้วก็ฟู่
ด้วย
ใช่ จากการทดลอง จะเห็นได้ว่า ลาวาที่พุ่งออกมาจากภูเขาไฟ เป็นเพราะเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากันทำให้เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ สำหรับวันนี้ พวกเราสามคน ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี